สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับหญิงค่ะ แล้วก็
กล้องนะครับกับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองนะครับนี่วันนี้มีรถอีกหนึ่งคัน
ใช่
เป็นรถตัวท็อปเลยคันนี้
ใช่ตัวท็อปก็คือต้องบอกก่อนว่าถ้าใครอยากขับ SUV แล้วก็ได้ออปชันตัวท็อปเกียร์ 4 มาพร้อม แล้วก็เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ใช้น้อยมากเลขไมล์แค่ 80,000 โลนะคะ แล้วคือจากแบบ คือสมัยนั้นนะเขาก็ล้านล้านกว่าเนาะล้านสามล้านสี่เพราะว่าเขาเป็นตัว
อือฮึ
4 wheel เนาะแต่ว่าตอนนี้
ครับ
เหลือแค่600,000กว่าบาท
อืมโห
ราคาคุ้มมาก
น่าใช้มากครับ
ใช่ แล้วก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าฟรีดาวน์เราก็จะผ่อนคร่าวๆน่าจะประมาณสักเท่าไหร่นะก็11,000ไหม
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ งั้นเดี๋ยวก่อนที่เราจะแจ้งราคากันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหญิงจะพาไปดูสภาพรถของเจ้าคันนี้ก่อนนะคะว่ารถที่ใช้ไปแค่ 80,000 โลนะ
80,000 ใช่ครับ
เป็นรถเดี๋ยวให้กล้องบอกรุ่นบอกปีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพของตัวรถทั้งหมดกัน
ได้ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าใครงบไม่สูงมากนะคะ เล่นคันนี้คือ ดูแลรักษาง่ายๆ ไม่จุกจิกที่สำคัญเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็เข้าศูนย์มาตลอดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวให้กล้องบอกรุ่นบอกปีกันก่อนเลยค่ะ
ได้ครับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ
ค่ะ
2.4 GT Premium นะครับเครื่องยนต์ 2004 นะครับเป็นตัวท็อปขับ
2004
4 นะมี
ใช่
4 มีเกียร์ 4 ให้
ใช
นะครั่บลุยได้ไม่ว่าจะช่วงถนนตกถนนลื่น ฝนตกถนนลื่น
ฝนตกถนนเลย
<laughs> ไม่ใช่ถนนตก
แล้วก็มาในปี 2016 นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆเห็นโฉมเนี้ย คือมีตัวกล้องรอบคันมาให้หมดแล้ว เพราะว่ามิตซูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่คือใส่ออปชันมาเยอะมาก ปี 2016 ของถ้าเป็นแบรนด์บางแบรนด์เนี่ย ยังไม่ให้อะไรเลย แต่อันนี้ก็คือมีออปชันมาให้ครบหมดเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันก่อนเลยเนาะ รูปโฉมก็จะเป็นตัวหน้ากระจังตัวนี้เลยนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ คันนี้ได้เป็นสีขาวสียอดนิยมเลยนะคะ ตอนนี้นึกอะไรไม่ออกก็ต้องเป็นสีขาวไว้ก่อน <laughs> อ่ะแล้วก็คันนี้ มีแต่งตัวล้อแม็กมาด้วยนะคะ ก็คือแต่งมาแบบ ดูหล่ออ่ะ ไม่ได้ดูแบบธรรมดาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ได้เป็นแม็กลายนี้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กอย่างดีนะ เวลาขับความเร็วก็ ประมาณสักร้อยกว่าพวงมาลัยก็ไม่สั่นนะคะ นี่เลย แล้วก็คันนี้นะทุกคนได้ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะคะเมื่อสักครู่หญิงดูแต่ว่าฝั่งนี้เขาน่าจะสลับปียางไว้ข้างในเดี๋ยวมีปียางเดี๋ยวจะพาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็คือคันนี้ได้เป็นยางปี 2023 แล้วดอกเต็มๆเลยนะ
เดี๋ยวให้ดูดอกกันใกล้ๆนะครับ
ให้ดูดอกก่อนเลย
นะฮะ
ดอกเต็มๆ
ใคร วิ่งน้อยนะ 3-4 ปีนี่วิ่งได้เลยนะ
โอ้สบายใช่แต่ถ้าใช้เยอะก็ต้องเปลี่ยนเนาะตามสภาพการใช้งาน
ครับ ใช่ครับ
อีกหนึ่งที่ option เลยนะ ที่ปาเจโร่ใส่มาให้แบบยาวนานมาก แล้วก็ใช้ไม่เคยมีปัญหานะคะ ก็คือกระจกมองข้างพับอัตโนมัติ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยใครไม่ชอบหญิงชอบ เพราะว่าคือหนึ่งจะได้ไม่ต้องมีใครมาเดินชนกระจกมองข้างเราเผื่อมันหักอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเสียเงินซ่อมอีกเนาะ
ใช่ครับ
อย่างที่สองก็คือ เราสามารถเช็คได้ว่าเราล็อกรถแล้วหรือยัง
ใช่ อันนี้
<laughs> กันลืม
ชอบมากเลย
ใช่
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่กระจกพอดีเห็นนิดนึงนะครับ มันมีตัว แจ้งเตือนมุมอับ
จุดแจ้งเตือนมุมอับ
นะครับแป๊บหนึ่งในกล้อง
เห็นชัดไหม
เดี๋ยวให้โฟกัสแป๊บหนึ่งอุ๊ยล็อกพอดี
โฟกัสไหมคะอ้าว เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีการเปิดประตูนะคะ พอสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาก็จะกลับมาล็อกให้อัตโนมัตินะคันนี้นะคะ
อือฮึ
ตรงนี้นะทุกคน
โอเค
เนี่ยวงไว้เพื่อเห็นไม่ชัดเนาะ
ได้ครับ ใช่ใช่
ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้กุญแจอยู่ในระยะสามารถเปิดประตูรถได้เลยค่ะ คันนี้มี Immobilizer ให้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูสภาพรถภายในกัน
นี่
ให้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วนะคะสองฝั่ง
เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับนะ
ใช่
สภาพเบาะยังดีอยู่เลยนะครับนะ
ใช่อะค่ะ
ยังเต่งยังตึงนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ
สภาพสวยทุกคนคือรถใช้ไปแค่
นี่
80,000 โล แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด เดี๋ยวหญิงขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ก่อนนะ มี Engine Start แล้วนะคะ แล้วก็คันนี้มีระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้หมดแล้วนะ มีระบบป้องกันการชนต่างๆมาให้นะคะ เกียร์เป็น 4 wheel ใน เกียร์ 4 มาให้ครบหมดแล้ว แล้วก็คันนี้เองนะคะทุกคนมีในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้ารถมาให้นะ
อยู่ตรงนี้
เครื่องเสียงอะไรก็มาให้ครบหมดแล้ว
นะครับ
ใช่
มีแม็ปมาให้
นี่ มีนี่มาให้ เดี๋ยวเข้ากล้องรอบคันให้ดูก่อนเลย จริงๆอ่ะมันเข้าตรงนี้ได้นะ
กด ใช่ครับ
เราชอบลืม <laughs> เผื่อใครแบบว่าแค่อยากดูมุมมองรอบข้างของตัวรถก็กดสวิตช์เอานะคะ ก็นี่เลยได้เป็นกล้องรอบคันนะ สวิตช์กดตรงนี้ได้นะ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอยอ่ะเขาจะ เปิดระบบกล้องรอบคันให้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้เข้าเกียร์ถอยอ่ะเรากดตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็ให้เป็นพวงมาลัย multifunction เกี่ยวกับเครื่องเสียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวล็อกความเร็วนะคะ cruise control แล้วก็สองฝั่งเนี่ยมีในส่วนของตัวเกียร์ paddle shift มาให้แล้วทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ คันนี้รถใช้น้อยมากทุกคนเลขไมล์แค่ 82,000 กิโลเมตรนะคะ
น้อยจริงครับแค่ 80,000เอง
น้อยจริงใช่ เดี๋ยวก่อนพาไปดูประวัติการเข้าศูนย์นะ เดี๋ยวจะให้ดูฟังก์ชันในส่วนของตัวนี้ก่อนเนี่ยนะคะ ก็คือมี Engine Start มีระบบกันลื่นไถลนะคะ มีป้องกันการชน มีฝาท้ายไฟฟ้าต่างๆ มาให้ครบหมดแล้ว
นะครับ
อ่ะแล้วเอกสารเราเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ ส่วนเอกสารนะครับ นี่มีกระเป๋าแล้วก็
ค่ะ
คู่มือการใช้งานและสมุดรับประกันนะครับ อยู่ครบแบบนี้เลย
ใช
นะครับซึ่งอย่างที่บอกไมล์
่
80,000 นี่เจ้าของเข้าศูนย์มาชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ
ชัดเจนใช่
นี่ คือ โชคดีที่ทางร้านเราอะเล่นเป็นรถบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้เล่นรถประมูลหรือว่าเล่นที่รถที่ ปลดประจำการ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นรถบ้านแท้มีคู่มืออยู่ครบเลยนะครับ
อือหือ
นะชัดเจนแบบนี้เลยนะซื้อรถก็เราสบายใจได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็นี่มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับเป็นรีโมททีวีด้านหลัง
ใช่ อ๋อ จอด้านหลังเนาะเดี๋ยวส่องให้ดูก่อนเพราะว่าคันนี้มีจอหลังมาให้แล้วนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
แล้วมีอะไรโชว์อีกไหมมีคู่มือการใช้เนาะต่างๆก็อยู่ครบหมดนะคะ
อันนี้ ใช่ครับ ให้ดูเอ๊ะนี่มีถุงอะไรเอ่ย
เอ๊ะ
หูฟัง
หูฟัง
จากเจ้าของเดิมอยู่ครบนะครับ2อัน
โห ลูกค้ายังเก็บครบบางคันได้เป็นปีใหม่
ใช่
หูฟังไม่อยู่แล้วนะคะ อันนี้อยู่ครบ
<laughs> อันนี้อยู่ครบนะครับ
ใช่ เพราะจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าหูฟังเนี่ยบางทีอ่ะลูกค้าบางคนก็
เก็บลืมอ่ะ
ใช่เก็บลืมหายไปเลย ถ้าไม่ได้ให้เรามาเนี่ยเราก็ต้องขออภัยด้วย
ใช่ครับ
เราก็จะไม่มีให้ลูกค้าคนถัดไปต่อนะคะ
แต่บางทีมีก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ใช่ครับเปิดให้ทุกคนได้ยินบนรถดีกว่า
ไม่ได้ใช้ ใช่
นะครับเดี๋ยวกล้องเก็บ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นละมั้งส่วนใหญ่ทุกคนก็มือถือหมดอะเนาะ
ใช่มือถือหมดเลย นะครับ
ลูกค้าถามว่า เอ้ยจอกลางได้ใช้จอหลังได้ใช้ไหมเอาจริงๆนะ คือหญิงใช้รถในร้านทุกคันอะมีจอกลางหลายคันมาก แต่เวลานั่งตอนหลังไม่เคยเปิดจอกลางเลย เพราะว่าเล่นแต่มือถือตัวเอง
ไม่เปิด ใช่ครับ
มันง่ายกว่า แล้วเราคุ้นชินว่า
ถูกต้อง
เอ้ย อันนี้เราอยู่ไว้ตรงนี้ บางทีเราโหลดหนังดูอะไรเงี้ยเนาะก็ดูในมือถือ
ใช่ครับ
ดูใน iPad
บางคน ใช่บางคนติดซีรีส์
ใช่ใช่พี่หญิงก็ติดซีรีส์
<laughs>
ออกจากยุทธภพไม่ได้
ใช่ครับ อันนี้ใบห้อยคอน่าจะ
ค่ะ อ๋อนี่นะคะ
เจ้าของเดิม
ก็คือที่เขาก็จะมีประวัติใน book service เมื่อกี้ที่กล้องให้ดูไปแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะมีใบห้อยคอ อันนี้น่าจะเป็นนัดหมายการเข้าศูนย์ครั้งถัดไปนั่นเองเนาะ
ใช่ โอ้
อ่ะ แล้วก็
โอ้
นี่ให้ดูกล้องบันทึกการเดินทางอีกทีหนึ่งนะคะ
ต้องบันทึกการเดินทาง นะครับ
กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินี่เนาะ แล้วก็นี่จะเป็นบริเวณที่ใส่แว่นนะคะ มีที่เก็บแว่นให้บนนี้นะ
ใช่ครับ
ไม่มีริ้วรอยเลยทุกคนเจ้าของเดิมใช้ใหม่เลย
สภาพยังใหม่มากครับ นะ
ไม่ บอกก็คือ
สภาพดี
สภาพดีมาก
นะครับแล้วก็ได้เป็นพรม ดักฝุ่นแบบนี้เลย
ตัวนี้ดี
นะครับ
ใครใช้เป็นภูมิแพ้ฝุ่นมันจะไม่ค่อยฟุ้งในรถนะคะ
ใช่ นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกัน
นี่ เข้ามาอยู่ตอนหลังแล้วครับทุกคน
ค่ะ ใหม่เหมือนกัน สภาพเบาะอยู่ในสภาพดีนะคะ เจ้าของเดิมอ่ะก็คือใช้กันอยู่2คน เพราะว่าลูกเขาก็มีซื้อรถให้ลูกเขาใช้อีกต่างหากนะคะ
อ๋อ ถึงว่าเหมือนแทบจะไม่ได้นั่ง
ใช่
นะครับ
ตอนหลังแทบไม่ได้ใช้
นี่เบาะแถว
7ที่นั่ง
ที่3
ใช่ ไม่ใช้งานก็พับเก็บได้นะคะ ก็เพิ่มพื้นที่การใช้สอยด้านหลังเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์ที่ปรับความเร็วพัดลมต่างๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟปิดไฟเนาะ ช่องแอร์ก็จะอยู่ตามจุดต่างๆเลย หลังคาไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีคราบเปื้อนสกปรกใดๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคันนี้เดี๋ยวพาวนดูสีรอบคันนะคะคันนี้เนี่ยไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำแล้วก็ไม่เคยน้ำท่วมนะคะนี่เลยฝาท้ายก็จะติดคำว่า 4WD มาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดูก่อน มีกล้องรอบคันมาแล้วโฉมนี้เนาะก็คือขับง่ายมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ
จริงๆถ้าใครจะไปเล่นรุ่นอื่นอ่ะคือคันนี้ได้ขับ 4 wheel ด้วยนะคะแล้วออปชั่นก็มาให้ครบหมดเลยตัวพรมที่กล้องบอกก็คือมาถึงด้านหลังตรงนี้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้จะเป็นกล้องเก็บของนี่
นะครับ
ใช่สภาพใหม่มากทุกคน
อืม
โฉมนี้ยังให้ยางอะไหล่อยู่นะคะถ้าเป็นโฉมเชนตัวใหม่อ่ะไม่ให้ยางอะไหล่แล้วแต่ว่าโฉมนี้ยังได้ยางอะไหล่อยู่ ประเทศไทยก็ยังไม่ใช่ประเทศไทยเราบางทีเราก็ยังคุ้นชินกับรถที่มียางอะไหล่เนาะแต่ว่ารถรุ่นใหม่อะตอนนี้
ใช่ครับ
แทบไม่ให้กันหมดแล้วนะคะแล้วก็ด้านท้ายนะคะหัวน็อตเดิมๆรับประกันอย่างที่รับประกันให้อีกทีหนึ่งก็คือไม่เคยมีชนหนักไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะเฮียเช็คประวัติให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
อือฮึ อืม
นี่เลย สภาพสวยมาก แล้วก็ราคาดีด้วยเดี๋ยวให้กล้องแจ้งราคาแล้วเดี๋ยวก็จะเปิดในส่วนตัวห้องเครื่องเพราะว่าตอนนี้หญิงสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้นะคะเดี๋ยวจะได้ดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันทีเดียว
ได้ครับ อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวให้กล้องแจ้งราคาสักนิดนึง
คันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นะครับ
ค่ะ
ตัวท็อปขับ 4 นะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาตอนนี้นะราคาปกตินะครับ 700,000
19,000 บาท
ใช่ครับวันนี้ เห็นกล้องกับพี่หญิงมานะครับได้ส่วนลดพิเศษจากเฮียไปเลยนะครับ
ค่ะ
50,000 บาทนะครับเหลือเพียง
50,000 บาท
669,000 บาทเท่านั้นนะครับน่ี่
ใช
669,000 บาทเท่านั้นนะครับใครซื้อสดก็ไม่มีแวต 7% นะ
ค่ะ
ซื้อสดราคานี้เลยนะครับแวต 7% เราไม่คิดเพราะว่าเราเล่นเป็นรถบ้านแท้ 100% นะครับส่วนถ้าใครอยากซื้อเงินผ่อนหรือว่าจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆประมาณ
ใช่ ค่ะ
11,000 นะครับสูง่สุด
ใช
84 งวดนะครับถ้ายังไงถ้าใครอยากจะดาวน์เพิ่มนะครับได้เลยนะครับเรทผ่อนก็จะลดลงไป
ใช่ ลดลง
นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวกล้องคำนวณเรทผ่อนให้ว่าอยากจะดาวน์เท่าไหร่นะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับสภาพเครื่องเป็นแบบนี้นะถ้าได้ยินเสียงเครื่องนะครับจะเป็นเสียงเดินนิ่งเป็น
ค่ะ
step เดียว
ใช
นะครับไม่มีกระตุกไม่มีสั่นเลย
่ ค่ะ
นะ
สภาพดีทุกคนเราเครื่องดีเซลอ่ะใช้ไปแค่ 80,000 โลอะค่ะใช้ต่อสบายๆเลยเนาะก็
ใช่ครับ แล้วคราวนี้ประวัติเช็คศูนย์ด้วยนะประวัติเช็คศูนย์ชัดเจนนะครับ
ชัดเจนใช่ ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราดับเครื่องก็ได้ค่ะกล้อง
ได้ครับ
ปิดแล้วก็ดับเครื่องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะสรุปเรื่องของราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนใครหารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าเอาไปใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนได้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะแล้วรถใช้น้อยมากใช้ไปแค่แบบ 80,000 โลอะค่ะแล้วก็ได้รถสีขาว
80,000
ยางก็เปลี่ยนมาใหม่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนเมื่อกี้หญิงดูปียางฝั่งนี้นะถ้าหญิงจำไม่ผิด ล้อแม็กก็ได้เป็นแม็กแต่งอย่างดีหล่อๆแบบนี้เลยนะคะในปี23นะคะสัปดาห์ที่ 37เนี่ยเราล้อแม็กเห็นไหมคือล้อแม็กเขาไม่ใช่แบบกะโหลกกะลาคือล้อแม็กหล่อนะคะ
ตรงนี้ ใช่ครับ มันเข้ากับตัวรถเขา
ใช่เข้ากับตัวรถเลย
นะครับ ได้ body สีขาวล้อแม็กสีดำนะครับมี่ตัดเส้นสายโครเมียมอย่างเงี้ยสวยเลยนะครับ
ใช ค่ะ ใช่
ถึงแม้ว่าจะเป็นปี 16 แต่ถ้าขับไปบนท้องถนนโฉมนี้ไม่
อือหือ ยังดูไม่เก่า
ดู ยังไม่เก่าดูเท่ยังดูทันสมัยอยู่
อืม ใช่ค่ะ
นะครับนะฝากไว้ด้วยกับคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero 2.4 GT Premium นะครับตัวท็อปขับ 4 นะปี
ค่ะ
2016 นะครับราคาปกตินะครับ
ใช่
719,000 บาทนะครับ
ค่ะ
วันนี้ลดส่วนได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ
ค่ะ
50,000 บาทนะเหลือเพียง
อือหือ
669,000 บาทเท่านั้นนะครับเนาะ
ใช่
ฝากไว้ด้วย
คุ้มมากเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ได้เนาะ
นะครับ ฟรีดาวน์ได้ผ่อนคร่าวๆประมาณ 11,000 นะครับสูงสุด
ใช่
84 งวด
ค่ะ
นะครับ
ซื้อสดก็ไม่มีแวตนะคะ
ไม่มีแวต
ส่วนถ้าท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดแล้วไม่สะดวกขึ้นมาทำเรื่องจัดไฟแนนซ์ที่กรุงเทพนะคะทางร้านเราเนี่ยมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลย
ใช่ครับโทรเข้ามามี
เนาะ
ทุกธนาคาร
ใช
แล้วก็อ่อกได้ทุกอาชีพนะครับใครทำอาชีพอะไรไม่
ใช่ โทรมาปรึกษาก่อนละกันเนาะ
ใช่โทรมาปรึกษาเลยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้กล้องฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะ
เบอร์กล้องนะครับ 0621496359 ครับนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องรถหรือว่าอยากจะจับจองเป็นเจ้าของคันนี้
ใช่ค่ะ ใช
นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับใครเห็นคลิปนี้แล้วอย่าช้านะครับบอกได้เลยว่ารถสวยๆใหม่น้อยๆแบบนี้นะครับเฮียวิทยาคัดเข้ามาให้แล้วนะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เบอร์หญิงช่องทางการติดต่อไลน์แอดก็อยู่ด้านล่างนะคะ ใครสนใจถูกใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย ยังไงวันนี้หญิงกับกล้องขอตัวไปก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ